สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณแถวตรงนี้ก็เป็นตลาดเดินเล่นนะใกล้กับแยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับแถวหน้าเดอะมอลล์ท่าพระ ถ่ายจากด้านบนนะของตลาดเดินเล่น วันนี้ก็เงียบๆหน่อยนะครับเป็นวันที่ 14 เมษายนนะเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ ร้านค้าเขาก็ ปิดกันก็มีหลายอย่างนะครับบางทีก็เงียบๆมาจากโควิดด้วยนะ ไข้หวัดโควิดระบาดหนักเลยตอนนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆที่รับชมช่อง VNP มีเรื่องเล่านะครับ ก็ปลอดภัย นะครับเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังนะ ส่วนผมก็ระมัดระวังแบบสุดๆเลยนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการก่อสร้างของอุโมงค์นะอุโมงค์ทางลอดบริเวณหน้าห้างเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ทางลอด รัชดาราชพฤกษ์ ด้านขวามือนะครับรถวิ่งมาจากมหาสวรรค์นะมุ่งหน้าแยกรัชดาราชพฤกษ์ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ออกจากแยกรัชดาราชพฤกษ์ก็ไป มหาสวรรค์ ก็เป็นอุโมงค์ทางลอดนะครับที่เรียกว่ารับรถนะครับมาจากท่าพระนะครับจากจรัญสนิทวงศ์นะครับก็วิ่งยาวแยก รัชดาราชพฤกษ์นะครับ แล้วก็วิ่งไปทางถนนพระราม 3ไปคลองเตย ไปสุขุมวิทนะไปอโศก ไป พระราม 9อะไรได้นะครับก็จัดที่เป็นเส้นทางที่สำคัญนะ ของย่านฝั่งธนนะครับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกรุงเทพเลย ก็ยืนมองอยู่ บนสะพานลอยหน้าห้างเดอะมอลล์นะครับห้างเดอะมอลล์ก็อยู่ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยนะมีการก่อสร้างอยู่มีเครื่องจักรทำงาน ก็หันหลังมาดูอีกฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งแยกรัชดาราชพฤกษ์มองเห็นไกลๆก็มีสกายวอล์ก BTS ตลาดพลู แล้วก็ทางวิ่งรถไฟฟ้า ตามแผนนะครับก็จะเปิดกลางปี 64นี่แหละ ผู้รับเหมานะครับก็ขอขยายเวลาออกไปนะครับ ก็ติดปัญหา รื้อนะครับย้ายท่อประปานะ ก็ต้องรอให้การประปานะครับ ทำการรื้อย้ายนะอยู่ๆก็ ผู้รับเหมาก็จะไปรื้อเขาไม่ได้นะครับต้องให้การประปาเข้ามารื้อของเขาก็เลยเสียเวลาไปนะ เข้าพื้นที่ไปก่อสร้างเนี่ยไม่ได้ก็ต้องขยายเวลาออกไปตรงไหนทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับขยายไปเป็นธันวา 2564 การก่อสร้างนะครับบางครั้งก็ต้องเห็นใจผู้รับเหมานะบางทีก็เข้าพื้นที่ลำบากนะครับ ก็ทำให้การก่อสร้างล่าช้านะบางทีก็อาจจะโดนต่อว่า เพราะว่าการทำงานนะครับมันก็มีอุปสรรคบ้างนะ ก็มีที่ผู้รับเหมา ทิ้งงานแล้วก็ผู้รับเหมาที่เป็นมืออาชีพนะครับ สำหรับการก่อสร้างนะครับอุโมงค์ทางลอดรัชดาราชพฤกษ์นี่ก็ เป็นแบบ4ช่องจราจรนะครับไปกลับนะอย่างละ2ทิศทางนะครับ ความยาวช่วงทางลอดเนี่ย500 เมตรนะระยะทางรวมก็ 1.5 กิโลเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 16.40 เมตร งบประมาณการก่อสร้างก็ 924.94 ล้านบาท ผู้รับเหมานะครับก็เป็นของบริษัทนวรัตน์พัฒนาการนะครับบริษัทนี้ก็อยู่มานานนะ40 กว่าปีแล้วนะครับ ผมขึ้นมาบนสกายวอล์กนะครับของ BTS นะก็ตรงนี้ก็มี bts ตลาดพลูด้วยครับ รัชดาราชพฤกษ์เนี่ยช่วงแยกเนี่ย เป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญนะครับมีรถเมล์นะครับ brt แล้วก็ BTS ตลาดพลู ก็มีผู้คนนะครับอยู่โดยสารรถบริเวณนี้นะครับ ก็พอสมควรเลยนะทั้งสองฝั่งนะครับ ตอนนี้มีการก่อสร้างก็ลำบากหน่อยนะ การจราจรก็เหลือ ช่องสองช่องนะครับทั้งไปทั้งกลับนะ ก็ต้องอดทนกันนิดนึงนะครับ ผู้รับเหมาก็พยายามเร่งนะผมไปทำคลิปทุกครั้งนะครับเขาก็ไม่เคยหยุดเลย อย่างวันนี้วันที่14นะครับซึ่งเป็นสงกรานต์เนี่ยนะ เขาก็ไม่หยุดนะครับมีเครื่องจักรทำงานอยู่ตลอดเวลาคนงานก็ไม่ได้น้อยนะครับ ก็แบ่งมาทำงานนะครับไม่เว้นวันหยุด ก็คาดว่าจะเสร็จนะฮะพอเร่งงานตลอดนะคงจะเสร็จไปตามที่ ขอขยายเวลาไปนะครับเนื่องจากติดการทำท่อประปานะ ก็รายงานไปตามสภาพนะผมนะครับผมก็ไม่เชียร์ใครนะครับบอกตรงๆนะ มีผู้รับเหมาบางทีผมไปถ่ายคลิปเนี่ยผมเห็นเขาทำงานเนี่ยเราก็ต้องบอกเขาทำ จะช้าจะเร็วนะครับ บางครั้งเนี่ย ทำงานดึก ตอกตุ้งตั้งตุ้งตั้งอยากให้งานเสร็จนะครับบางทีชาวบ้านก็ด่า นะครับมีข่าวมาเลยชาวบ้านก็ด่า ทำช้าก็โดนด่านะครับ ทำเร่งไปกลางค่ำกลางคืนมาตอกก็โดนด่า พอจะ ปิดการจราจรจะเร่งทำก็โดนด่านะครับถ้าไม่ปิดงานก็ช้าอีก โดนด่าไปหมดนะฮะ งานก่อสร้างก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับในฝั่งช่วง คลองบางกอกใหญ่ นะครับ แล้วก็ช่วงหน้าเดอะมอลล์นะครับตอนนี้ก็ทำทั้งสองฝั่งนะ เป็นอุโมงค์ทางลอดนะครับ ผมยืนอยู่บริเวณเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่นะครับรถก็มุ่งหน้าไปแยกท่าพระ ด้านนู้นก็ รถก็ออกมาจากแยกรัชดาราชพฤกษ์ ก็นำคลิปมาฝากกันนะครับอุโมงค์ทางลอด รัชดาราชพฤกษ์นะครับกำหนดเสร็จธันวาคม 2564 นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ